บท แปดสิบสี่ The Bursting Asunder แปดสิบสี่จุดหนึ่ง เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออก แปดสิบสี่จุดสอง และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำต้องกระทำเช่นนั้น แปดสิบสี่จุดสาม และเมื่อแผ่นดินถูกให้แผ่กว้าง แปดสิบสี่จุดสี่ และมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมา และมันก็ว่างเปล่า แปดสิบสี่จุดห้า และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมันจำต้องกระทำเช่นนั้น แปดสิบสี่จุดหก โอ้มนุษย์เอ๋ยแท้จริงเจ้าต้องภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทน แล้วเจ้าจึงจะพบพระองค์ แปดสิบสี่จุดเจ็ด ส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องขวาของเขา แปดสิบสี่จุดแปด เขาก็จะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดาย แปดสิบสี่จุดเก้า และเขาจะกลับไปยังครอบครัวของเขาด้วยความดีใจ แปดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ และส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องหลังของเขา แปดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วเขาก็จะร้องเรียกหาความหายนะ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสอง และเขาจะเข้าไปในเปลวเพลิง แปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม แท้จริงเขา ในโลกดุนยา เคยว่าเริงอยู่กับครอบครัวของเขา แปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ แท้จริงเขาคิดว่าเขาจะไม่กลับมา หาอัลเลาะห์อีกเป็นอันขาด แปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า พึงรู้เถิดว่าแท้จริงพระเจ้าของเขาทรงสอดส่องเขาอยู่เสมอ แปดสิบสี่จุดหนึ่งหก ข้าขอยืนยันการสาบานด้วยยามตะวันยอแสง แปดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด และด้วยกลางคืนที่มันรวมให้ชุมนุมกัน แปดสิบสี่จุดหนึ่งแปด และด้วยดวงจันทร์เมื่อมันเต็มดวง แปดสิบสี่จุดหนึ่งเก้า แน่นอนพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับสภาพหนึ่งหลังจากอีกสภาพหนึ่ง แปดสิบสี่จุดสองศูนย์ มีอะไรเกิดขึ้นแก่พวกเขาพวกเขาจึงไม่ศรัทธา แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง และเมื่อ Quran ได้ถูกอ่านให้พวกเขาฟัง พวกเขาก็ไม่สุญูด แปดสิบสี่จุดสองสอง แต่ตรงกันข้ามพวกปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาไม่ยอมศรัทธา แปดสิบสี่จุดสองสาม และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเขาปิดบังไว้ แปดสิบสี่จุดสองสี่ ดังนั้นเจ้า มุฮัมมัด จงแจ้งแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวด แปดสิบสี่จุดสองห้า นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย สำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัล การตอบแทน อย่างไม่มีสิ้นสุด